โอ้ยอร่อยอ่ะอร่อยเนี่ยอร่อยอร่อยมากบะหมี่น้ำเป็ดค่ะก็จะเป็นเป็ดพะโล้นะคะเป็นบะหมี่เส้นเป๊าะเนาะบะหมี่แบนๆน่ะเส้นลวกแบบกำลังดีเลยอ่ะเส้นเหนียวนุ่มมากเนื้อเป็ดโอ้เนื้อเป็ดอย่างนุ่มแล้วหอมเนื้อเป็ดหอมแล้วนุ่มมากนี่แอนไม่ต้องปรุงเลยนะเนี่ยมันกรอบมันนวลไปหมดเลยอ่ะคือทุกอย่างแบบ perfect ดีหมดเลยความอร่อยนี่อยู่ที่ทั้งเนื้อเป็ดความนุ่ม
เนื้อเป็ดด้วยแล้วก็ออกน้ำ
น้ำซุป
น้ำด้วยใช่
อ๋ออันนี้เป็นสูตรของที่ร้านเอง
ที่ร้านเองครับเอง
ตั้งแต่รุ่นไหนคะ
ไม่รู้ไหนแฟนเป็นคนทำ
อ๋อแฟนพี่ทำหมออุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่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  ใช่แฟนแฟนเป็นคนทำ
เป็นคนคิดสูตรเอง
ใช่
เราก็คิดว่าแบบสมัยรุ่นคุณปู่คุณย่าเนาะสมัยรุ่นพี่เขาเองอ่ะเก่งจังร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ปิดกี่โมงเปิดกี่โมงคะ
เอ่อ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งสามโมงครึ่งถึงห้าทุ่ม
อ๋อจะมีเบรกมีช่วงอ๋อ
อืมมีสองรอบใช่ใช่ใช่